ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพนะครับ มื้อนี้กันเอาอีกแล้วครับบ่มีหยังเฮ็ดครับ อัดบั้งไฟ
จับมันปล่อยมัน
อัดบั้งไฟมาจับหางกับพุ่นแล้วครับพี่บ่าวครับ นิ้วหนึ่งคือกันครับนี่เป็นบั้งไฟหลุดบล็อกนะครับ บั้งไฟหลุดจากบล็อก นิ้วหนึ่งครับ ตั้งใจว่าจะอัด ห้าสิบหกสิบเซนพุ่นละครับ มันออกมาเรา มันหลุดบล็อกแล้วครับ ได้สี่สิบเจ็ดเซนซ้ำ <laughs> เอากัด ว่าสิโปโปใหญ่ๆอย่างน้อย เพราะว่ามัน หลุดบล็อกมานะครับ มึงหางน้อยๆ เมตรยี่สิบนะครับหาง ของเราก็จะลืมกดไลค์กดติดตามให้นะด้วยครับ ขอว่าเป็นกำลังแรงใจ กับช่องกล้ารวม ชาแนลนะครับทุนครับอีกค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นค่ายพี่บ่าวนะครับเราสิพาไปเบิ่งค่ายของพี่บ่าวนะครับ บังนิ้วคือกันครับอัดออกมาหลุดบล็อกคือกันอีกคือกันอีกคือกันครับ โอ้ ก็เลย เลยจับหางกับพี่บ่าวนะครับนี่ เพิ่นท่ามาก็เลยจัดไปครับ
แน่
นี่ตอนนี้กำลังทำการมัดหางอยู่นะครับ ตูดหางไง ซัมบังหลุด <laughs> ตอนโทรสวงแล้วหาง เอ้ยเอาเบาดีของเพิ่นอยู่ครับหาง จักทวงบ่ทวงอันนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ เอาพี่บ่าวนั่นแหละอันนี้เป็นบั้งไฟขนาดสี่สิบหก สี่สิบหกเซนนะครับของพี่บ่าวนะครับ นี่ อัดยางงามเลยมือเศร้าเลยโอ้พี่บ่าว บั้งไฟหลุดบล็อกออกไปมาใจให้ จับมาโบนเออ บ่าวใจให้เอาเอาก็เอาครับนี่กำลังให้ ลูกน้อง ติดเหลี่ยมอยู่เนาะครับ เอา เขาว่าเรากับมันรุ่นมาส้มกันนะครับอีกสักครู่นะครับจะได้ออกไปสนามนะครับเขามาจุดจับหางกับพี่บ่าวนะครับ อ่า เบิ่งด้วยพี่บ่าวมีความพร้อมอะไรมื้อนี้นะ ฮะ
โอ้นี่ให้ลูกศิษย์นี่ให้เฮ็ดให้ลูกศิษย์
เด้อ ลูกศิษย์วันเลย มิดจัด <laughs> เอา มือเป็นมือตัวเดียวกันนะครับ นี่แท่นอัดก็อัดแท่นเดียวกัน เหล็กเหล็กเดียวกันหางบ่รู้ว่าสูตรใดเป็นสูตรใดครับ เอา บ่มีการต่อเวลานะครับ นี่พี่บ่าวบอกว่า
ต้องเวลา
พี่บ่าวบอกว่า จับไปเลยครับบังของพี่บ่าว สี่สิบหกเซนครับบังของผม สี่สิบเจ็ดห่างกัน เซนเดียวนะครับมองเป็นยังก็ขีดเท่าผมอัดไลน์อยู่ครับ เอา จับหางกับพี่บ่าวครับ พอเล่นคำๆย้ำมือแรงนะครับฝ่าฝนกำลังสีตกนะครับ เดี๋ยวสิว่าเอาบั้งไฟไปจุดมันตกซ้ำซะเลยครับ อ่ะ เอาเบิ่งบังหน่อยๆบังหน่อยแต่หัวไงครับบังนี้นะครับ นะครับกำลังให้ ลูกน้องติด หาง ติดเหลี่ยมเอา จังไรก็มาหลุดมาชมกันนะครับเนาะ เนาะครับเนาะ กดไลค์กดติดตามไว้ให้ทำเด้อครับมาให้พี่น้องเพื่อจะได้ลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่ง กดกระดิ่งไว้พร้อมก็ยังก็ยังว่าดีครับ ติชมกันได้นะครับเนาะ นี่ก็มือใหม่ก็ มันมือใหม่หรอกครับเฮ็ดเล่นซุมือนะครับ เล่นเพราะมันบ่เหงาบ่เซ็งนะครับโควิดหลายครับช่วงนี้ไปไสบ่ได้ครับ เอา อย่างใดก็ได้ ถ้ารุ่นถ้าชมกันนะครับเนาะอืม อย่างน้อยก็มัดหางเสร็จแล้วก็สิได้ออกไป พุ่นละสนามจุดเล่นหมดนะครับเนาะ จังใดก็ กดไลค์กดแชร์กันเด้อครับ เอาครับตอนนี้เขามาถึง มองที่มองไม้มองจุดแล้วครับ สิเป็นของพี่บ่าวแล้วครับผู้ท้าชิงครับขึ้นฐานก่อนครับนี่ของผมก็ลากเสร็จแล้วรอดแล้ว นิ้วหนึ่งขนาดความยาวสี่สิบเจ็ดเซนของพี่บ่าวสี่สิบหกเซนนะครับ นี่บรรยากาศบรรยากาศเอา ต่อสายไฟแล้วครับทีมงานพี่บ่าวครับ เป็นไงมั่นใจปะต่อหาไปนี่เป็นไง ฮะ
ตอนไหนพูดครับ
<laughs> ต่อหน่อยพูดเอา เอาสายไฟคล้องไว้ดีก่อน เอามามัดไหม บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน สายไฟเขามาได้ ไอเสียงใครจับเวลาเลย <laughs> เอาเอาเบอร์ไฟของพี่บ่าวแล้วครับ นี่หางเขาเลยก็ หางอะไรก็เบ้า หางเงาเลย
ใจกล้าต่อกูหลาย
เออหางเงาวันไหน ถามว่าหางเงาวันไหน เออ หางเงาวันไหน เม็ดเช้าวะ หางเงาเม็ดยี่สิบครับของพี่บ่าวขนาดสี่สิบหกเส้นนะครับอืมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยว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  <laughs> ไอเสียงจับเวลาเลย <laughs> เอาเราชิปอย เอาครับ พ่อพี่น้องเขามารอกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้นำด้วยครับอืม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาสาม เดี๋ยวสาม สองหนึ่งไป โอ้นางขานโดนปัดวัดบั้งไฟแสนครับ เอา ไปแล้วพี่บ่าวโอเคโอเคมาแล้ว แหนมแหนมแหนม
เฮ้ยลุกไฟลุกบึ้ม
โอ้แลนยากเดียวครับ วิบ ไปโอ้ใหม่บางโบบทเนี่ยครับ เวลาไหน สามสิบวิ
โอ้ยเบามัดแน่นโพด
โอ
เฮ้ย้มันต้องให้ควันหายก่อนมันค่อยหยุดจับเวลา โอ้ยเบาเบาไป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 
โอ้
จะลงสายเนี่ยดังบึ้ม
ตาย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 ไงทวนอยู่พูด
มันไม่ได้ใช้กีโนเด้
พูดอะพูดอะ ไงพูดอะ เอา เข้ามาเบิ่งกันนะครับ สามสิบวิ เออรวมกับเมื่อกี้นะต่อให้เป็นสามสิบห้า โอเคครับ จุดมวนๆนะครับ
เห็นบางนี้ว่าหางขาดดิ กูถ่ายกับหันไว้ดิ
เอาครับผ่านมาแล้วครับของพี่บ้าวครับ สามสิบห้าวิครับต่อให้หาวิครับ ได้สามได้สามสิบวิต่อให้หาวิเนาะเออนี่มาเบิ่งของผมครับ นี่บักหัวโปนี่ ไล่โควิดพร้อม สี่สิบเจ็ดเซน
คือมันรวมแท้
สี่สิบเจ็ดเซนเนาะครับเนาะเออ เอาเบิ่งเขาจะมาไล่เวลาสามสิบห้าวิของพี่บ้าวครับ
หามีหา
เอาเดี๋ยว
โอ้นี่ละ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เอาสามสองหนึ่งไป ไป
โอ้ ไปสเต็ปเดียวกับกูนี่แล้ววะ
โอ้ใจยาว ใจยาวดิ
ไปอยู่ครับผม
โอ้แล้ว
ไม่เกี่ยวสิ
เกี่ยวแล้ว
เอาละเว้ยเอาละเว้ยหัวดวน
หมายละ เอาแล้วครับคอ
พออยู่ใจมันหัวสัก
คอเดิน คอเดินแล้วเออคอเดินแล้วโอ้ดัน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 แนบไว้แนบไว้
แย่แย่แย่ โอ้ไปอยู่ไปอยู่
แนบไว้ แนบไว้แนบไว้
น้ำไม่เห็น เห็นอยู่เห็นอยู่ ไม่เห็น
ใส่ อยู่สูงวะ
จะกระพริบจะกระพริบ
สูงวะ ใส่วะ
แล้วอยู่ใจเด็ดแล้ว
เอาเบิ่งน้ำกัน ตอนนี้ตอนนี้หายอยู่ ตอนนี้หายอยู่
บ่ไปหรอกเพราะมันจะลงมันเบิดแล้วเบื่อหรอก แนมแนมแนมอยู่ไหน
แหนมแหนมรัดไว้มองเลยรัดไว้ระว่างเลย
นี่นะมันลงประมาณนี้นะ เดี๋ยวป้านี่นะ
แหนมไว้
ยัง
โอ้ขึ้นดีครับพี่น้อง หลับค้าควันครับมองหนึ่งนี่ ดูใส่วะ ดูใส่วะ โอ้ ขึ้นดีจัง
โอ้คำมันลงมาตั้มๆอ่ะคำมันลงมาต้องหินกระดาษเหลี่ยมนี่
ขึ้นดีจัง <laughs>
เดี๋ยวมึงไปหาบ้านคนหรอกพูดถึงหรอกบ้านคนนะอยู่แถวนี้นะ
อยู่ใส่เนาะ
ว่าเห็นขี้หนูเลยบักกะ
บริไซเนาะ โอ้ขึ้นดีครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บางสันนี่ก็ได้
เอากล้องกันหน่อยเว้ย เอาบักกันนั่นเลย
เรียบร้อยแล้วหาย
หายไม่เห็น
บ่เห็น <laughs> โอ้ขึ้นดีครับ บ่เห็นเลยว่ะ เอาครับพี่น้องติชมกันเขาได้นะครับ
โอ้มันเล่นเปอร์เซ็นต์เดียวอยู่บ้าน
บั้งไฟเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยครับคลิปหน้าเจอกันไหม
กูดอกบ่เกินบ่เกินป้าไว้ป้ายางไปบ่ถึงบ้าน
สวัสดีครับ